นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
โอมาทนากะไรแม่มา โอมาทนากะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นางโนนใหญ่
มาแล้วครับมาแล้ว ร้านโฟกัสเนื้อวัวสดมาแล้วครับ มาจำหน่ายขายเนื้อวัวสดสดขายกันในราคาถูกๆ สะอาดปลอดภัย มาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวสดเพียงกิโลกรัมละ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
สองร้อยบาทแป้งนมวัวเพียงกิโลกรัมละ
ดอทคอม
สองร้อยยี่สิบ บาท ลกเกิด หรือน้องวัวเพียงกิโลกรัมละ สองร้อยสี่สิบ บาท ลกในท้องเพียงกิโลกรัมละสามร้อยบาท เนื้อลาบ เนื้อก้อย เพียงกิโลกรัมละ สองร้อยเก้าสิบบาทเครื่องในวัวเนื้อสัน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
เนื้อย่าง และชิ้นส่วนอื่นของวัวอีกมากมาย พร้อมบริการจัดหาเนื้อวัวในงานบุญ งานเลี้ยง งานสังสรรค์ต่างๆ สอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ศูนย์ แปด หก สี่ แปดและ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
ศูนย์เก้าแปดแปดหนึ่งสามหก
เดอะทิดดอทคอม
แปด หนึ่ง ห้า เชิญครับ เชิญครับ กับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ ร้านโฟกัส เนื้อวัวสด มาแล้วครับ ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา ได้ยินเสียงนี้แล้ว ยกมือดากกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
ที่มาจากราชบุรีแล้วอยากจะมาดู หน้าว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหน